ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางมะมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ ยิ่งอากาศร้อนตอนเดือนเมษา คนก็ได้แต่บ่นว่าร้อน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  แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากบ่น มาเป็นการที่มีแนวคิด ที่ว่าปีหน้าฉันจะไม่ร้อน นะฉันจะปลูกป่าฉันจะปลูกต้นไม้ นะครับ และเวลาเราคิดจะปลูกป่าปลูกต้นไม้ หลายคนก็มัวแต่ลังเลลังเล ปลูกอะไรดีปลูกต้นไหนดีปลูกต้นนั้นดีไหมต้นนี้ดีไหมต้นนู้นดีไหม จริงๆแล้วใจผมเนี่ย ผมก็มักจะอยากจะตอบว่า มันดีทุกต้นแหละครับ ขอให้ลงมือปลูกเถอะ นะครับ บางคนบอกไม่ได้ฉันจะต้องปลูกไม้มีค่าพยุงพยอม นะไม้แดงไม้เต็งอะไรก็ว่ากันไปเลยนะครับ แต่สำหรับทิดบ้วนบางประมา อยากจะให้มองไม้พื้นๆนี่แหละ นะปลูกไปเลย อย่างที่บ้านผมปลูกอะไร ป่าแคครับ แคต้นแคนี่แหละ ไปดูนะครับตอนนี้ ปลูกเป็นหลายร้อยต้นเลยครับ ให้มันขึ้นไป ใบร่วงลงมาเป็นปุ๋ย ดอกชาวบ้านอยากจะเก็บไปกินเก็บ นะฝัก เก็บเอาเมล็ดมาเพาะเอามาโปรยเอามาโรยเดี๋ยวมันจะขึ้นกันเป็นดงเลย แล้วพอนานไปนะครับ ผมก็จะตัด ต้นแคบางต้น นะฮะที่ได้ขนาด เอามาทำอะไรครับ เอามาเพาะเห็ดหูหนูครับ นะตัดให้เป็นท่อน ท่อนหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งเมตร และพอตัดแล้วอย่าเกินเจ็ดวันครับ เพราะอะไรเพราะว่าความชื้นมันยังอยู่ในท่อนไม้ เห็นไหมฮะยังอยู่ในท่อนไม้ เราก็ใช้สว่านรอบช้า นะฮะอ่าแล้วก็เจาะรู รูก็ขนาดอ่าย่อมย่อมนะฮะเจาะรู ห่างกันประมาณ ต่อรูก็ประมาณ อ่า คืบหนึ่งหรือว่าประมาณฝ่ามือหนึ่ง แล้วก็เจาะเป็นแถวไป นะแล้วมือไม้ไม่ต้องเอาไปล้วงนะครับ พอเจาะรูเสร็จไอ้เชื้อเห็ดนะ นะที่เขาเลี้ยงไว้ในเมล็ดข้าวฟ่างในขวดหรือจะเป็นในถุงอะไรก็แล้วแต่ เขี่ยครับ เขี่ยเอาเข็มเขี่ยมาเขี่ย นะเอาลวดมาเขี่ย เขี่ยก็ให้เชื้อใส่ลงไปเต็มรูแล้วเราก็ปิดปากรูซะ เสร็จแถวที่หนึ่งเจาะแถวที่สองใส่เชื้อเสร็จแถวที่สาม ก็เจาะรูใส่เชื้อ โดยที่ไอ้แถวกลางเนี่ยให้อยู่ระหว่าง นะอยู่ระหว่างแถวอย่าอย่าไปตั้งแถว ตรงกันหมด แต่ตรงกันหมดก็ไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วก็สับวางเพราะว่า อ พอเราใส่เชื้อเต็มท่อนไม้แล้วเนี่ย เราก็จะเอาไม้เนี่ย ไปเก็บ ไปพักไว้ที่ไหน ที่ลมไม่โกรก ฝนไม่สาด เพื่ออะไร เพื่อให้เชื้อเห็ด มันได้รับความชื้นจากท่อนไม้ และ มันก็จะ ขยาย นะขยายเชื้อ เต็มท่อนไม้ ก็ใช้เวลาคิดว่าประมาณสักหนึ่งเดือน พอหนึ่งเดือนเนี่ย <coughs> มันก็จะ เชื้อก็จะเดินเต็มท่อนไม้ เราก็เอาไม้เนี่ยไปเข้าโรงเรือนเพาะเห็ด โรงเรือนเพาะเห็ดต้องเป็นยังไงครับ โรงเรือนเพาะเห็ดต้องเก็บความชื้นได้ นะฮะ ก็เอาพลาสติกมากรุ มามุง นะครับ พลาสติกมากรุมามุงเสร็จสับเรียบร้อย เราก็เอาท่อนไม้เนี่ยไปวาง แบบเผาข้าวหลามครับ คือมีไม้กลางท่อนไม้ไปพิง ตรงโคนเราก็เอาอิฐบล็อก มาลองสักนิดหนึ่งอย่าให้แตะพื้นโดยตรงไม่งั้นมันจะชื้นเยอะเกินไป แล้วเราก็ ฉีดพ่นให้มีความชื้นแต่ก่อนจะเอาไม้ไปเข้าโรงเรือนเนี่ยนะครับ หลังจากเราพักไม้ไว้แล้วหนึ่งเดือนเนี่ย เราก็เอาท่อนไม้เนี่ย ไปชุบแช่ ไปไปแช่ในน้ำให้อิ่มตัวเลยนะ นะเอาค้อนเคาะหัวป๊อกป๊อกให้มัน มีช่องมีโพรงซะหน่อย นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เอาไปช่องมีโพรงมาสะเด็ดน้ำ นะ ปรากฏว่าเราก็ไปวางแบบเผาข้าวหลาม เอาน้ำฉีดเข้าไป ฉีดโดนท่อนก็ได้แต่จริงๆไม่จำเป็น พอฉีดลงไปในห้องนั้น แล้วก็ปิดมิดชิดอยู่แล้ว มันก็จะมีความชื้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ท่านจะเห็นเลยครับว่า มันจะมีเชื้อเห็ดหูหนูเนี่ยพุ ทะลุออกมาจากท่อนไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตรงรูที่เราใส่เชื้อไว้นั่น มักจะเกิดก่อน แต่ถ้าเชื้อมันเดินเต็มท่อนแล้วเนี่ย มันก็จะเกิด นะหลังจากนั้นจาก เป็นตุ่ม มันก็จะบานออกมานะครับ และพอบานเต็มที่เราก็เก็บเห็ดหูหนูสดไปกินได้หรือเราจะเอาไป ตากแดดเก็บไว้ เอาไว้กินในภายหลังก็ยังได้ ทีนี้อาจจะมีคนบอกว่า เอ๊ะ เห็ดหูหนูนี่มันเพาะได้เฉพาะไม้แคหรือไง ไม่จำเป็นครับ ไม้เนื้ออ่อนได้หมด งิ้ว ต้นงิ้วเนี่ยต้นนุ่น นะนุ่นเนี่ยได้คนไม่ค่อยปลูกกันแหละ ต้นนุ่นต้นงิ้ว นะไม้ก้ามปูได้ไหม ได้เหมือนกันแต่ว่าไอ้ไม้ก้ามปูเนี่ยบางทีมันมีเห็ดอื่นขึ้นแทรกแซงเยอะหน่อย นะครับขอให้เป็นไม้เนื้ออ่อนกันแล้วกันนะครับ นะเพราะไม้เนื้อแข็งก็ควรจะไปทำกระดานซะ <laughs> อันนี้เอามาเพาะเห็ด พี่น้องครับโอ้โหหนึ่งท่อนไม้นะ หนึ่งท่อนไม้เนี่ย สามารถที่จะเพาะเห็ด เก็บได้เป็นเดือนๆนะครับหลายเดือนนะครับ กว่าท่อนไม้จะผุกว่าเชื้อจะหมดกำลัง นี่ ที่พูดมองมานี่ทดลองมาหมดแล้วครับผมทำมาหมด เพราะฉะนั้นผมก็ชอบปลูกต้นแคป่าแค ทีนี้ ขึ้นชื่อว่าป่าท่านไม่ต้องไปนึกถึงเนื้อไม้อะไรนักหนาหรอก เอาเอาไม้ไปที่เป็นผักเลยกินได้เลยป่าแคป่าขี้เหล็กนี่พวกพืชตระกูลถั่วทั้งนั้น มันได้ร่มเงาไง นี่เจตนาเราจะเอาร่มเงา เราไม่ได้ปลูกเพื่อจะเอาเนื้อไม้ใช่ไหมฮะอ่าก็แต่ถ้าจะเอาเนื้อไม้ด้วย ก็สุดแท้แต่ท่านก็เลือกเอาเถอะ เพราะฉะนั้น ถ้าผมเป็นรัฐบาล ถ้าผมเป็นพรรคการเมือง ผมจะรณรงค์ เรื่อง การส่งเสริมชาวบ้านปลูกป่า คนมีที่ดิน คุณไม่จำเป็นต้องไปปลูกข้าวโพดปลูกกล้วย นะทำให้ตลาดเขาเสียอีกต่างหาก นะส่งเสริมให้ใช่ชาวบ้านนะปลูกป่าเลย และ ตั้งตั้งจุดเลยครับ นะภาครัฐก็เป็นตัวแทนเลย อ้าวใครมีไม้ มาแจ้ง เดี๋ยวจะส่งคนไปตัด แล้วคุณก็แปรรูปไม้ แล้วก็ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านที่มีฝีมือแต่ไม่มีที่ดิน ก็ใช้ฝีมือ ใช้ไม้เหล่านั้นเนี่ยมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ส่งนอก อย่าไปส่งไม้เป็นต้นท่อนเหมือนที่เขาจับไม้พยุง โอ้ยประเทศไทยนี่มันต้องแก้ไขตรงเนี้ย นะขายอะไรอะไรเป็นวัตถุดิบไม่ได้ มันต้องขายเป็นสินค้าแปรรูป มันจึงจะเพิ่มมูลค่าสินค้า แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับชาวบ้านเขาก็อยากปลูก แต่พอจะปลูกพอจะตัดแต่ละทีโอ้โหมันเดือดร้อนไปหมดแจ้งนู่นแจ้งนั่นตัดดีไม่ดีมีคนมาทำยึกยักยึกยัก เนี่ย เหมือนเมื่อเร็วๆนี้ก็มีคนมาบ่นกับผม นะเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ทำยึกยึกยักยักงึกงึกงักงัก นะอันนั้นน่ะก็รู้อยู่ว่าคุณต้องการอะไร แย่ เรื่องนี้แย่ ผมถึงฝันหานายก ที่เที่ยงตรง ซื่อตรง กล้าลุย นะแต่กล้าลุยในลักษณะที่ปราบไอ้พวกทุจริต นะให้จงได้ท่านพี่น้องครับ ปลูกป่า ปลูกไปก่อนไม้โตเร็วนำหน้าไม้โตช้าตามหลัง นะครับและหวังว่าทิดบ้วนบางประมาพูดวันนี้นะตั้งแต่เรื่องป่าชุมชนชายเลนมาจนกระทั่งถึง ยุให้ท่านปลูกป่าแล้วท่านจะมี air condition เครื่องใหญ่ที่ไม่กินไฟไม่เปลืองไฟเลยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร